ก่อนดูคุยแซ่บโชว์อย่าลืมกด
Subscribe และกดกระดิ่ง
จะได้ไม่พลาดความแซ่บค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับเราค่ะ แซบยามบ่ายแบบนี้นะคะ เวลาบ่ายโมงสามสิบนาทีกับคุยแซบโชว์ วันนี้เป๊กยืนอยู่ข้างพี่ย่าภูมิใจมาก
ค่ะ
เพราะว่าล่าสุดเป๊กไปวันหยุด long weekend มาที่เขาค้อ
อืม
แล้วเป๊กก็ปิดแมสอะไรหมด แล้วมีพี่คนอ่ะ ชาวบ้านมารุมเต็มเลยบอกโอ้ยชอบมากพิธีกรคุยแซบโชว์ชอบคุณธัญญามาก <laughs> บอกกับเป๊กทักเป๊กว่าชอบคุณธัญญามากเป๊กภูมิใจวันนั้นบ่ายนั้นไม่กินอะไรอีกเลยเป๊กขนาดลูกตาเป๊กยังสวยเลยเท่าพี่ย่าถ้าถอดแมสออกมาโอ้โห
ทักเป๊ก ตายละ โอ้โห
เฮ้ยภูมิใจ
นี่เป๊กคือโดนทักว่าเป็นพี่ พี่เคยโดนทักว่าเป็นใครรู้ไหม
เป็นไงฮะ
เบนซ์พรชิตาค่ะ ไม่ได้ใส่แมสด้วย
<laughs> แล้วแล้วพี่ย่าทำไงก็เลยต้องร้องกินจุ๊บจิ๊บ
คือมันมีเหตุการณ์แบบนี้ คิดว่าดาราทุกคนนักแสดงทุกคนอาจจะเจอแบบนี้เนาะเออก็เป็นเรื่องราวตลกตลก
<laughs> ค่ะ ค่ะแต่ว่าโหเป๊กก็ภูมิใจภูมิใจนี่ถ้าทักว่าเป็นสินแสเป็นหนึ่งคงเศร้านิดนึง
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าประเด็นข่าวแล้วกันนะคะ
ค่ะ
ต้องบอกว่ายังฮอตต่อเนื่องเลยกับประเด็นของน้องเจนนี่นะคะ
โอ้
คือประเด็นที่ว่าโกงไม่โกงสัญญาใจ เจ็ดสิบ สามสิบ ค่าตัวออกทีวี ห้าร้อย นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเมื่อวานนี้นะคะ
ค่ะ
หลังจากที่เก้าเกริกพลเนี่ยนั่งคู่เขาเรียกว่าเป็นฝั่งคู่กรณีเนี่ยได้งัดหลักฐานออกมาโชว์เพิ่มเติมนะคะ รวมถึงพิธีกรที่ได้โชว์ใบเสร็จ
ค่ะเราพูดชื่อได้ไหมฮะ
ว่ามีการจ่ายเงิน
ว่าเป็นพี่
เอาก็พูดสิ
พี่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 หนุ่มพี่หนุ่มนะพี่หนุ่มก็เอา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 ใบเสร็จออกมาให้ดู
ใช่ค่ะ ใช่ว่ามาออกรายการทีวีแล้วได้ค่าตัว
ค่ะ
หนึ่งหมื่น บาทนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เก้าเองเนี่ยก็ได้ประกาศว่าไม่ต้องการเงิน ต้องการที่จะให้ทางน้องเจนนี่ออกมาขอโทษและพูดความจริงทั้งหมดนะคะ ซึ่งน้องเจนนี่เองเนี่ยก็ได้ออกมาชี้แจงอีกครั้งนะคะ พร้อมกับเล่าความจริงทั้งหมดในมุมของเจนนี่เอง ซึ่งวันนี้เราจะมาอัปเดตความรู้สึกของเจนนี่กันหน่อยว่าตอนนี้เป็นยังไง
ตอนนี้อยู่ในสาย
อยู่ในสายแล้วค่ะ
ค่ะ
น้องเจนนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจนนี่เป็นไงบ้างเอ่ย
ตอนนี้ก็หลังจากที่ได้ชี้แจงในมุมของหนูไปแล้วหนูก็รู้สึกโล่งใจมากขึ้นค่ะ แล้วก็คือเราได้พูดความจริงไปหมดแล้ว ทีเนี้ยต่อจากนี้ก็ให้เป็นเรื่องของให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ดีกว่า เพราะว่าอันไหนผิดเนี่ยหนูก็ยอมที่จะแก้ไขปรับปรุงให้ดีขึ้นแน่นอนค่ะ
ค่ะแต่ว่าขอย้อนนิดนึงนะเจนนี่พอดีพี่ก็อ่านข่าวมาบ้างแล้วคือมีเรื่องสัญญาใจเนี่ยเจ็ดสิบ
ค่ะ
สามสิบหลายคนก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะตอนนั้นน่ะเจนนี่ยังไม่ได้ตั้งค่ายเลยอ่ะแล้วก็จะชวนน้องมาทำสัญญาเจ็ดสิบ
ค่ะ
สามสิบนี้ได้ยังไงชี้แจงเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
คือการตั้งค่ายอะค่ะ มันไม่ไม่ได้เป็นการตั้งค่ายแบบอาคารบ้านเรือน เป็นการตั้งค่ายแบบจดบริษัท หรือว่าคือตอนนั้นหนูมีการวางแผนการทำค่ายตั้งแต่ก่อนที่หนูจะเอาลิลลี่เนี่ยมาเป็นศิลปินแล้วค่ะ ก็คืออยู่ในช่วงของขั้นตอนในการดำเนินการ คือค่ายเนี่ยมาเสร็จหลังจากที่เพลงออกไปแค่แป๊บเดียวค่ะ แต่ว่าเรื่องการทำค่ายเนี่ยน้องรู้ค่ะ เพราะว่าหนูเป็นคนบอกน้องเองว่าหนูทำค่ายแล้วก็ชวนน้องเข้ามาอยู่ในค่ายค่ะ
อ๋อชวนกันตั้งแต่ก่อนที่เพลงเลิกคุยทั้งอำเภอเนี่ยจะเกิดขึ้นแล้วถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วเรื่องดราม่าออกทีวีเนี่ยให้น้องครั้งละห้าร้อยเนี่ยสรุปเรื่องเป็นยังไงหนูให้น้องห้าร้อยจริงไหม
ค่ะ
คือหนูต้องบอกว่าถ้าได้หนึ่งหมื่นเนี่ยไม่ให้ห้าร้อยแน่นอนค่ะ แต่ว่าเหมือนรายการบางรายการเนี่ยได้น้อยก็ให้น้อยได้มากก็ให้มากแต่ต้องขอโทษด้วยที่จำไม่ได้ว่าให้ไปเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าเรื่องห้าร้อยเนี่ยถ้าได้หนึ่งหมื่นไม่ให้ห้าร้อยแน่นอนเพราะหนูมองว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยคือดูใจดำมากๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วกับเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นตอนนี้เจนนี่สภาพจิตใจเป็นยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ เมื่อคืนก็จะหนักหน่อยค่ะ เพราะว่ามีคอนเสิร์ตด้วยเครียดมากแต่ก็ได้รับกำลังใจจากครอบครัวนี่แหละค่ะ ทุกอย่างมันก็เริ่มดีขึ้นแล้วก็คลี่คลายขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
คือเจนนี่คะ
ค่ะ
ณตอนนี้ที่บ้านเป็นยังไงกันบ้างคุณพ่อเออคุณแม่เป็นไงน้องสาวเป็นไง
ลิลลี่เนี่ยจะเป็นห่วงหนูมากเป็นพิเศษค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นคุณแม่เนี่ยโชคดีที่แม่ผ่านความเข้มแข็งมาเยอะ แม่จะเครียดถ้าหนูเครียด แม่จะยิ้มถ้าหนูยิ้ม ตอนนี้คือสภาพจิตใจของแม่เนี่ยขึ้นอยู่ความอดทนของหนูแค่นั้นเลยค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้พี่เข้าไปอ่านนะแบบว่าแต่ละกระทู้ของเจนนี่อ่ะส่วนใหญ่คนที่เข้ามาคอมเมนต์น่ะเป็นคอมเมนต์ที่เรียกได้ว่ามองเราไม่ดีเลยนะตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
เรารู้สึกยังไงกับกับคนที่ตั้งแง่กับเราแบบนี้บ้างคะเจนนี่
ค่ะ หนูอยากให้ทุกคนเปิดใจมองในมุมมองของหนูด้วยค่ะ แล้วก็ให้โอกาสให้หนูได้พูดได้เคลียร์ แล้วก็ได้อธิบายในเรื่องต่างๆไปด้วย ซึ่งหนูได้พูดไปหมดแล้ว ทีนี้เนี่ยถ้าทุกท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อ อันนี้หนูก็ห้ามใครไม่ได้ แต่ว่าหนูก็ได้พูดในมุมของหนูไปหมดแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วเจนนี่สามารถยืนยันได้เลยไหมคะว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่เจนนี่พูดเนี่ยมันคือเรื่องจริง
ยืนยันได้ค่ะ ยืนยันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะโอเค
ค่ะ
ยอมรับว่าตอนแรกๆอาจจะยังไม่มีสติ เพราะว่าเรื่องราวมันเข้ามาพร้อมกันแล้วก็เยอะมาก แต่ตอนนี้คือมีสติมากขึ้น แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง แล้วก็คอยส่งกำลังใจให้ด้วยค่ะ
ค่ะแล้วต่อจากนี้หนูจะเอายังไงคะเรื่องค่ายเพลงเนี่ยค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ยยังจะทำต่อไหมหรือว่ามีแผนไว้ว่ายังไงบ้าง
ค่ะ
ใช่เพลงมันเป็นความฝันของหนูอะค่ะ ต่อจากนี้หนูก็จะพยายามทำทุกอย่างให้ดีขึ้น แล้วก็มองทุกอย่างให้ละเอียดรอบคอบมากขึ้นค่ะ ปรับปรุงแก้ไขในส่วนที่ผิดพลาดอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ได้ข่าวว่าเมื่อคืนน้องเจนนี่นอนกอดคุณแม่ร้องไห้เหรอคะ
ใช่ค่ะ เอ็นดูแม่อะ แม่คือพอหนูทำงานแล้วแกคงแบบนั่งดูหนูแล้วอยู่ดีๆแกก็เครียดอะค่ะ
อืม
คือหนูเข้าใจแม่ก็เลยแบบอยากให้กำลังใจแม่ค่ะ <laughs>
ค่ะ แล้วศิลปินในค่ายล่ะคะเจนนี่น้องๆว่าไงมั่งได้คุยกับน้องๆว่าไงเอ่ย
ค่ะ
อ่า ตอนนี้มีการประชุมกันค่ะ แล้วก็อ่าคนที่อยู่กับเจนตรงนี้เราก็จะจับมือกันเดินต่อไป แล้วก็ทำตามความฝันกันต่อ เพราะว่าทุกคนเนี่ยเริ่มจากศูนย์มาเหมือนกับหนูเลย หนูก็ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนที่ยังจับมือกัน แล้วก็หนูเนี่ยสัญญากับน้องๆทุกคนไปแล้วว่าเราเนี่ยจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุด แล้วก็ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ค่ะ
ค่ะ เจนนี่ค่ะ หลังจากที่เรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นแล้วเมื่อคืนเรานอนกอดกับแม่ร้องไห้เนี่ย
ค่ะ
คุณแม่
ค่ะ
ได้พูดอะไรกับเจนนี่บ้างอะคะ
อ่า สิ่งที่แม่สอนหนูก็คือการให้กำลังใจค่ะ แล้วก็ปรับปรุงแก้ไขในส่วนที่ผิดพลาด แล้วก็เดินหน้าต่อในเรื่องของการทำความฝัน เพราะว่าอันนี้มันคือความสุขของพวกเราทุกคน คือแม่พร้อม support หนูทุกเรื่องค่ะ ตอนนี้
ค่ะ
ค่ะ
คือเรียกได้ว่าณตอนนี้ โดนโดนหนักเลยเจนนี่ครอบครัวก็โดนไปด้วยเป็นห่วงคุณแม่เนาะให้กำลังใจกันยังไงบ้างคุณแม่ให้กำลังใจเจนนี่ยังไงเจนนี่ให้กำลังใจคุณแม่ยังไง
ค่ะ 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 ก็กอดกันค่ะ ส่วนใหญ่ช่วงนี้จะกอดกันมากกว่าเมื่อก่อน เพราะว่าจะอ่อนแอกันหน่อย แล้วก็พูดกันพูดคุยกันแต่เรื่องดีๆค่ะ แล้วคุณแม่ก็ บอกให้หนูปล่อยวางสำหรับทุกเรื่องที่เกิดขึ้น แล้วก็เริ่มต้นใหม่ แค่นั้นค่ะ ค่ะ
ค่ะ แล้วน้องลิลลี่ล่ะคะ ให้กำลังใจพี่สาวคนนี้ยังไงบ้าง
ลิลลี่เนี่ยเป็นห่วงหนูมาก แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นคนโก๊ะโก๊ะเขาก็เลยไม่ค่อยที่จะแสดงออกในเรื่องของสีหน้าท่าทางมาก แต่ว่าก็รู้ว่าเป็นห่วงค่ะ ส่วนหนูก็พยายามที่จะยิ้มแย้มเข้มแข็งให้เขา เพราะว่าตอนนี้น้องก็มีงานคอนเสิร์ตเยอะไม่อยากให้น้องเศร้าเลยค่ะ
อืม
เจนนี่คะณตอนนี้น้องก้าวเนี่ยเขาก็ให้ข่าวเป็นอีกทิศทางหนึ่งเลยเจนนี่ให้ข่าวเป็นอีกทิศทางหนึ่งเลยถ้าสมมุติว่าวันนี้น้องก้าวดูอยู่เจนนี่อยากจะบอกอะไรกับน้องบ้าง
เอออยากจะบอกว่า ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง ขอโทษในบางอย่างที่เราไม่เข้าใจกัน คือสุดท้ายเนี่ยหนูอยากให้มันจบลง เพราะว่าเราเริ่มต้นกันมาด้วยความรัก คือหนูอยากให้จบกันด้วยความรักค่ะ หนูรอวันที่ทุกอย่างเคลียร์อยู่ค่ะ
แล้วสุดท้ายเจนนี่อยากให้เรื่องนี้จบยังไงคะ
หนูไม่อยากมีปัญหากับใครเลยค่ะ หนูอยากเคลียร์กับน้องก้าวให้ลงตัวด้วยความเข้าใจตอนเนี้ย คือเราทั้งคู่เป็นคนใต้เหมือนกัน คือเราเหมือนพี่เหมือนน้องกันตอนทำงานตอนแรกอะค่ะ ตรงไหนที่หนูทำให้น้องและครอบครัวไม่สบายใจเนี่ย หนูต้องขอโทษอีกครั้ง แล้วก็ขอโทษทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อะค่ะพี่ คือหนูอยากให้กาลเวลาเนี่ยเป็นเครื่องพิสูจน์ทุกอย่าง แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามา ขอบคุณคอมเมนต์ ขอบคุณใครหลาย ๆ คนที่เข้ามาตรงนี้ แล้วก็หนูจะเอาทุกคอมเมนต์ที่หนูรู้สึกว่าหนูอ่านแล้วหนูหนูทำตัวไม่ดีอ่ะ หนูจะปรับปรุงทุกอย่างให้ดีขึ้น แล้วก็จะพัฒนาตัวเองต่อไปค่ะ ขอบคุณพี่ๆสื่อ ขอบคุณพี่ๆคุยแซ่บด้วยค่ะ
นี่เดี๋ยวให้พี่ย่าแล้วก็ทีมพี่ขวัญพี่ส้มนัดเคลียร์กันให้เอาไหมคะเอาเจนนี่มาเอาก้าวมามาเคลียร์กันในรายการของเราถ้านัดกันได้คิวตรงกันเจนนี่มาไหม
อันนี้เดี๋ยวหนูต้องดูก่อนค่ะว่า feedback เป็นยังไง แล้วก็ทางฝั่งน้องเนี่ยคือออกมายังไงอะค่ะ หนูต้องรอดูก่อน
ค่ะ
ค่ะ
ก็ยังไง
ค่ะ
ทั้งทีมรายการพิธีกรทุกคนก็ขอเป็นกำลังใจกับเจนนี่ด้วยนะคะ
ขอบคุณมากๆค่ะพี่เป๊กพี่ธัญญา
เข้มแข็งนะลูกนะ
ค่ะ
ครับเข้มแข็งครับ
ค่ะขอบคุณค่ะน้องเจนนี่
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นะหวังว่าจะได้เจอเธอในรายการของเรา
ค่ะ
นะมาเคลียร์กันนะคะพี่ย่าเรื่องดราม่าเนี่ยพูดถึงในวงการบันเทิงนะทุกคนล้วนเจอพี่ย่าเคยเจอเรื่องดราม่าโอ้โหเยอะไหมอะ
อืม อืม เจอ ก็เจอบ้าง นิดหน่อยไม่เยอะมาก
ชอบความยิ้มกุ้มกิ่มของพี่ย่าจัง เราถามแล้วก็มันนึกได้ว่าเออโอเคโอเคขอโทษค่ะ
ของพี่ไม่พูดถึงเลย ไม่แต่เป๊กเป๊กในฐานะหัวหน้าวง
ค่ะ โอ้โหพี่ย่า
อยากแสดงความคิดเห็นอะไรในเรื่องนี้บ้างอะ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเป็นหัวหน้าวงนะคะเด็กในวงเนี่ยจะรู้ดีที่สุดว่าเรามีพระเดชด้วยและพระคุณด้วยหรือไม่คนในวงอ่ะจะรู้ดีที่สุดอนาคตจะบอกเองค่ะว่าสุดท้ายแล้วเราจะเหลือใครไว้อยู่กับเราเพราะว่าเราปฏิบัติตัวเช่นไรคนเป็นแบบไหนคนอยู่ใกล้เราก็ย่อมเป็นแบบนั้นสุดท้ายแล้วมันเรียกว่าวงโคจรของธรรมชาติค่ะธรรมชาติคัดสรร
อืม อือหือ อือหือ อือหือ
จะเหลือคนแบบนั้นอยู่กับเราค่ะพี่ย่า
อือหือโอเคค่ะก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายนะคะ
ค่ะ ค่ะทุกอย่างรู้อยู่แก่ใจกันเองว่าในใจแล้วสุดท้ายใครจริงใครไม่จริง
อืม ค่ะ
ค่ะ
อ่ะก็ขอให้เรื่องจบลงด้วยดีนะคะมาเข้าที่แขก
ค่ะ
ดูรายการคุยแซ่บโชว์เสร็จแล้ว อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ